พ่อเฒ่ากับลูกเขยบาดนี่ กะยามถืกกันก็ถืกดีดีดอกเว้ากันงอมๆแง้มๆเหมาะๆแมะๆยามบ่ถืกกันน่ะติ
เออ
คือมื้อหนึ่งล่ะบาดนี่สวยๆ ย่างไปไวไปไวมาหาลูกเขย ส่งฟ้าวคักดอกเพิ่น เขยก็ อู้ มีหยังน้อบาด คือฟั่งแท้น้อบาด เจี๊ยดเจี๊ยดว่าซั่น ควายมึงกินบักพริกกูเด้อนี่ว่าซั่น โอ้ย กินจั่งใดล่ะพ่อว่าซั่น โอ้ย บ่ให้แล้วเด้ทิดว่าซั่น แบบนี้ต้องไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านเด้ เว้ากันเฮือนผู้ใหญ่บ้านว่าซั่น บ่ให้แล้วว่าซั่น ก็บ่เบิ่งเฮือนใกล้เฮือนไกล บ่ว่าลูกว่าหลาน พ่อเฒ่าก็เลยคุมลูกเขยไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว เรื่องหมู่นี้มันบ่แม่นเรื่องน้อยเด้ว่าซั่น เรื่องใหญ่เด้นี่ว่าซั่น เสียหายหลายเด้กูว่าซั่น ว่าจั่งใดล่ะทิดว่าซั่น ลูกเขยก็เลยว่า เอ้า ว่าปัดหาควายบ่กินบักอือลูกเบิดโพด ลูกคือบ่ว่าหยังว่าซั่น แม่นแล้ว บักอือมึงบ่เผ็ดพอเม็ดว่าซั่น มันสิมีค่าอีหยังว่าซั่น ภาษาบักอือว่าซั่น ลูกเขยบ่มีความเว้าบาดนี่ หือ เว้าคือหมาเนาะว่าซั่น <laughs> นั่น ปาดโธ่ ท่านพ่อเฒ่าว่า คือคักแท้ลูกเขยเดียวท่าน มื้อแลงพ้อกันเฮือนผู้ใหญ่บ้าน ฐานหมิ่นประมาท